เฮลโลสวัสดีทุกคนเลย อ้าวสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ เอ่อ อืม ฮัลโหลสวัสดีจ้ะ อืม ฮัลโหลเด็กๆทุกคนภาพชัดเสียงชัดไหมทุกคน วันนี้ก็มาด้วยดักเลยนะก็มาฝากของแพงเนาะเห็นไหมหลายคนก็ถามประโยคนี้กันบ่อยมากเลยคุณครูก็ดีใจมากเลยที่ทุกคนมีคำถามมานะจะได้มีอะไรได้คุยต่อเนาะ ข้อนี้ฝากไว้เลยแพงๆเนาะก็คืออะไรรู้ไหม ไหมอย่าไปเรื่องไหนที่เราไม่ชอบไม่ควินนะก็อย่าไปขยี้ต่อเขาเรียกไปส่งต่อเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันโหเขาเรียกว่า ห้ามปากยากเหลือเกินเข้าใจปะมันอยากจะเล่าทุกเรื่องทุกราวเห็นไหม ไหมแล้วยิ่งเราเล่าอีกก็ยิ่งไปเพิ่มพลังเรื่องนั้นอีกโอเคมาดูข้อนี้คือแพงจริงๆไม่มีใครบอกอะทั้งปีทั้งชาติเห็นไหมที่หลายๆคนก็คือ เรื่องในชีวิตนะวนซ้ำเรื่องเดิม เห็นไหมเพราะว่าเรา สนใจเรื่องนี้เห็นไหมให้ความสนใจเยอะแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังอีกไอ้เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยคือแพงมากเข้าใจป่ะ เออหรือเล่าให้คนที่เรารักฟังหรือใครก็ตามมาดูนะเข้าใจป่ะ สวัสดีเลยสวัสดีทุกคนเลย อ้าววันนี้มาสั้นๆเลยแล้วก็อวยพรทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะแล้วก็ใครมาดูย้อนหลังบอกคุณครูด้วยแล้วก็ภาพชัดเสียงชัดเน็ตชัดไหมอย่างไรบอกด้วยนะจ๊ะ แล้วคุณครูดีใจมากเลยรู้ไหมว่ามีเด็กๆหลายคนมากเลยที่ส่ง ส่งเอ่อ ความฟินในชีวิตเข้ามาในชีวิตเนาะเออชีวิตเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นนะ มันก็ไพศาลนะลูกเนาะการได้ตื่นรู้ปัญญาเนี่ยก็คือเกินประมาณได้เกินจะ วัดค่าได้เนาะ เกินจะหาสิ่งใดเทียบเทียมได้เนาะเพราะว่ารู้ทีเดียวก็คือทั้งชีวิตเนาะอ๋อจริงไหม รู้ก็กลับเป็นไม่กลับไปไม่รู้ไม่ได้แล้วจริงไหมล่ะ รู้หนึ่งทีก็กลับไปไม่รู้กลับไปโง่ไม่ได้แล้วอาจจะมีแบบว่าลืมบ้างแต่ว่าอย่างน้อยก็คือได้รู้แล้วเข้าใจปะอืมระลึกก็ง่ายเนาะ เออ รักทุกคนเดือเกินดีใจ แล้วก็อวยพรนะวันนี้ก็มาแต่อวยพร ทุกคนนะไหน เดี๋ยวทุกคนพิมพ์อวยพรข้างล่างหน่อยอวยพรเพื่อนๆอวยพรตัวเองจ้ะ แล้วก็วันนี้ฝากของแพงแล้วก็คือการไปเล่าต่อเนี่ยคือเชื้อเพลิงที่แพงมาก โอเคไหม เออเวลาเราเล่าต่อในเรื่องที่เราไม่ชอบไม่ควินนะลูกมันก็มีเพิ่มในชีวิตอ่ะหลายคนหาต้นตอไม่เจอเนี่ยจี้ไปที่ต้นตอถ้าไม่แก้ตรงนี้คุณครูก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เข้าใจปะก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกันเห็นไหมบางคนก็คือปากว่าง ก็ปากมันว่างอะเข้าใจปะล่ะ อ๋อ ต้องมีสติรู้ตัวนะจ๊ะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีเคสหลายๆเคสเลยนะที่ เนี่ยในชีวิตจริงนี่มันมีให้เล่าหลายมุมมองมากสนุกมากเลยรู้ไหมแล้วก็เร็วๆนี้นะใน Love Series ก็คือจะมีสอนเรื่องอะไรนะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุมลูก นะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุมลูก เห็นไหม <coughs> มีวิธีลดพฤติกรรมที่ไม่ฟินของลูกได้ด้วย ทำอย่างไรไปดูกันในไปฟังกันในคลาสเราเองนะเออแล้วก็ วิธีควบคุมวิธีที่คนอื่น treat เราหรือปฏิบัติต่อเราทำอย่างไรแพงมาก ไหมมีสารถึงเด็กน้อยด้วยแล้วก็สารของสารถึงคุณพ่อคุณแม่แต่มาแล้วถ้าเขาได้ฟังอะไรแบบนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นอิสระ โบยบินกันทั้งคู่นะ อืมนี่ไงเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงว่าเด็กสามารถอยู่ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่เห็นไหม คนที่ว่ายังมีความคิดที่ไม่ได้อัปเกรดได้อย่างไร นี่ เห็นไหมหรือว่าหลุดจูนไปแล้วหลุดจูนไปแล้วเข้าใจปะ เวลาเราผ่านประสบการณ์มาเยอะเนาะเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญด้านที่ไม่ได้เบาสบายเข้าใจปะเพราะว่าของเบาเนี่ยมันเราเพิ่งมา ขยี้กันเนี่ยเพิ่งมาแตกยอดกันเนี่ย มันไม่มีใครบอกอะเมื่อก่อนเนาะ เข้าใจป่ะดูแต่ละครละครไงแล้วก็เราก็คิดว่าสิ่งนั้นก็คือเชื่อถือได้เนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีแนวคิดนี้ คือสุดท้ายก็ทุกคนคือจะวนไปที่เรื่องนี้ตลอด ก็คือฉันไม่ได้สร้าง ฉันไม่ได้เป็นต้นเหตุ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ว่าที่ที่สอนกันว่าอะไรนะ ฉันอะไรนะ อย่าไปรับของไม่ฟินมานะแล้วมันจะตื้อๆแล้วเขาก็จะยกตัวอย่างมาว่าอ๋อสิ่งที่เขาประจบเนี่ยประสบมาเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเป็นต้นเหตุนะคะ แต่ต่อให้คุณเถียงยังไงก็ตามอ่ะดูเข้าใจปะเถียงสัจธรรมที่แท้จริงลูก เถียงไปก็ไม่ไม่มีวันชนะ <laughs> นึกออกไหมเออเถียงไปก็ไม่มีวันชนะเข้าใจปะ เสียงสัจธรรมที่แท้จริงเถียงอย่างใดให้ชนะเด้า เออเข้าใจปะเหมือนขัดแย้งความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายถ้าคนไม่เข้าใจข้อนี้เนาะเขาเรียกว่าไร้พลังอำนาจอย่างแท้จริงเนาะอย่างที่คุณครูบอกในไลฟ์ก่อนเนาะก็ไปฟังย้อนหลังกันเอาเองก็คือแพงมากเลยในไลฟ์ที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยก็มีใจทำแทรกแพงมาก <laughs> ต้องมีเวลาฟังจริงๆเนาะ <coughs> ก็คืออะไรเห็นไหม ควีนปะล่ะ เมื่อกี้พูดอะไรก็คือหายไปเลย ดาก่อย <laughs> รักทุกคนด้วยเกิน นั่นแหละอ๋อนึกออกแล้วอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดว่าเราเขาเรียกว่า ไม่รวมพลังอำนาจไว้ที่ตัวเองนะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของการสร้างก็สร้างอะไรที่ฟินไม่ได้เลย ข้อนี้แพงมากอย่างไรก็ตามก็ให้กลับมาที่ข้อนี้เนาะถ้าคุณไม่มีข้อนี้เนี่ย ทำไปก็ไร้บอยเข้าใจปะทำไปก็เหมือนทำเปล่าลูก แล้วก็ แลกกับความไม่ควินด้วยเข้าใจไหมเหนื่อยยากตรากตรำหรือว่าเสียใจหรือว่าผิดหวังนู่นนี่นั่นไปคาดหวังตุ๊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 เห็นไหมให้คนนู้นคนนี้ต้องเปลี่ยนอีก พลังแรงไม่ไหว ในวันนี้มีอะไรอยากจะคุยกับคุณครูไหมเด็กๆ อันนี้มีใดจะคุยกับคุณครูไหมจ้าที่ดักทุกคน อืมควินนะไม่ไหว โอ้เราก็ มีซีรีส์ of clone ด้วยนะใน love series โอ้ยสนุกมากเลยลูกโคลนก็คือสิ่งความเชื่อที่ไม่ใช่นะเขาเรียกว่าสมมุติฐานที่เราส่งต่อกันมาเนี่ย มันมีความเชื่อที่ไม่ใช่เยอะมาก เข้าใจป่ะอยู่บนบนโลกใบนี้เนี่ยแล้วก็ <coughs> การได้รู้เนี่ยเขาเรียกว่าเจาะเฉาะโคลนที่ไม่ใช่ไปเลยแล้วคุณครูอยากจะแถมอันนึง ข้อนี้ก็คือแพงมากเห็นไหมล่ะใครที่เขายึดความเชื่อเก่าๆมาแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เปิดรับก็ไม่มีวันได้ยินนึกออกไหมเออแล้วนี่เป็นเหตุผลที่บอกเราถึงมานั่งเรียนรู้ ศีลธรรมเรื่องของการ allowing เนาะการเปิดรับ <coughs> การ allowing ก็คือการอนุญาตให้คนอื่น อยากจะคิดอะไรก็คิดอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ อ้าวต่อเลยไหม เด็กๆทุกคนฝากเช็คให้คุณครูหน่อยว่าภาพชัดเสียงชัดไหมแล้วก็เน็ตชัดไหมแล้วก็ทุกคนได้ยินเสียงไหมนะจ๊ะ อืมนั่นน่ะอวยพรเพื่อนๆเลยเออฉลาด นักคุณครูคอยคุณครูไม่ได้ความสุขไพศาล สว่างกระจ่างไปไพศาลนะครับทุกคนตัวโดก ภาพมัวเด้อดูค่ะจริงเหรอ ภาพมัวเด้อ ไหนภาพชัดเสียงชัดไหมเด็กๆ firm หน่อย firm หน่อย เป็นยังไงเป็นยังไง firm หน่อยจ้ะ ที่ดักทุกคน รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไหนเด็กๆพิมพ์บอกคุณครูเยอะๆเลย อยากอ่านคอมเมนต์ทุกคนไม่ขึ้นเลยพิมพ์มาเลยรัวๆตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าไปต่อดีไหม ถ้าไปต่อ ขอ <coughs> นิ้วโป้งให้คุณครูแล้วรู้ว่าเออแต่ถ้าเน็ตไม่ชัด ส่งหน้าหน้าดองให้คุณครูดูดูว่า เออ <coughs> ไหนพิมพ์บอกมาซิว่ายังไง กลับไทยหรือดังครับกำลังจะกลับเร็วๆนี้แล้วจ้ะอีกสักสองสามวันก็กลับแล้ว สรุปเน็ตชัดไหมครับ ถ้าเน็ต ถ้าเน็ตชัดขอนิ้วโป้งรัวๆถ้าเน็ตไม่ชัดส่งหน้าดองให้มาเลย <laughs> ดักยี่ห้าชั่วโมงเลยเดี๋ยวดูยี่ห้าหนึ่งชั่วโมงนั้นมาจากไหนเราชัดเหรอ อืม ใช่เลยค่ะเมื่อก่อนเชื่อว่ายิ่งสุขมากยิ่งตืดตืดตืดมากยิ่งทุกข์มากใช่ไหมวันไหนที่หัวเราะร่าเริงเกินไปก็จะเจอทุกข์ที่มากอย่างเงี้ยหรอจริงๆแล้วจะเล่าให้ฟังรู้ไหมข้อนี้แพงมากเลยเดี๋ยวจะแจกของแพงให้ฟังเลยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวสุขมากไปแล้วก็จะทุกข์หนักเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ย มันง่ายมากเลยคืออะไรรู้ปะเพราะคุณอยู่ในเรนจ์ที่สูงมากๆ range ก็คือระดับที่มันสูงมากๆมันมันแน่นอนว่าสมมติถ้าคุณเจอเรื่องไม่ฟินก็คือมันลงมาข้างล่าง มันก็คือมีความต่างอย่างชัดเจนไงก็เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าอ๋อสุขมากไปก็เจอทุกความทุกข์เข้าใจปะ เออนึกออกไหมมันแค่นั้นเลย จริงๆเราก็ฝึกฝนกันได้เนาะเข้าใจปะเออผู้ที่ฝึกฝนก็จะไม่เขาเรียกไม่สะเทือนต่อสิ่งใด เข้าใจเปล่า รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงทักครับที่สวนนครสวรรค์ชัดเจนครับอ๋อดีใจดีใจลูกอ้าววันนี้อยากมีอะไรจะถามคุณครูไหม <coughs> มีอะไรอยากจะถามคุณครูไหมจ๊ะ มีอะไรจะถามคุณครูไหมจ๊ะจุ มีอะไรอยากจะถามคุณครูพูดละนะ ส่งคำถามให้คุณครูหน่อย รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ ชัดเดียวครับชัดเดียวครับชัดเดียวครับส่งคำถามมาหน่อยครับมีคำถามได้ไหมใครมีอยากไปถามมาได้คุณครูนะถ้าไม่มีคำถามคุณครูก็จะปิดได้แล้วนะ เพราะมาดูจะคุยอะไรกับพวกเองแล้ว รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยังไอเดิฟดู ขอคำถามหน่อยค่ะ ไม่ขึ้นคำถามเลยค่ะถ้ามีคนถามแล้วส่งหัวใจให้คุณครูหน่อย จะได้รู้มันเห็นอีโมจิเว้ยแต่มันไม่เห็นข้อความ อยากให้คุณครูเปิดคลาสสมาธิเออไปสอนนั่งทำสมาธิเหรอ <coughs> จะบอกว่าศาสตร์มันลึกมากนะเพราะว่าคุณครูก็คือจะสอนแบบว่าให้หายใจโล่งโปร่งสบายกันไปเลยอะเข้าใจปะ ลูกแพงอะ ดึกนะดึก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  จะแจกของแพงเลยที่สอนใน Super Coaching นะ อืมเดี๋ยวนี้เอาของแพงมาแจกในราคา ไม่ไหวนะไม่ไหว ไหนมีคนส่งคำถามมาแล้วเหรอ คลาสสมาธิเหรอ สมาธิไปไพศาลสมาธิหลุดจูนไปดาวเดียน <laughs> ไหนเด็กๆส่งชื่อคลาสให้คุณครูหน่อยสิว่าควรจะเป็นชื่อคลาสอะไรจ๊ะ ฮะ นั่งสมาธิ นั่งสมาธิควินควิน นั่งสมาธิยังไง สมาธิโบยบินสมาธิจักรวาล วิธีนั่งสมาธิแบบโปร่งโล่งสบายแบบควิน <coughs> สิ่งที่คุณครูสอนก็คือ ลูกเดี๋ยวก็ย้อนแย้งกับชาวบ้านอีกนู่นนี่นั่น เพราะของครูง่ายเกินลูก คุณครูง่ายเกินคอมคุณครูง่ายเกินแต่ว่าจริงๆมันก็มี อะไรที่ลึกกว่านั้นเนาะก็เดี๋ยวจะสอนของแพงเลยเป็นปัญญาแพงๆศาสตร์แพงๆไม่หาที่ไหนไม่ได้แน่ๆชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าใจปะ เออ พอคุณครูมาทำในชีวิตจริงน่ะลูก เดี๋ยวบอกของแพงๆเลยแบบลึกๆเลย ชื่อคลาสใดดี นั่งสมาธิยังไงให้ปลอดโปร่งโล่งสบายนั่งสมาธิยังไงให้ตัวลอย นั่งสมาธิยังไงให้ใจเบา ตัวเบาใจเบาด้วยสมาธิโอ้ย ชื่อมันเฉยเฉยยังไงไม่รู้ <laughs> จูนไปสวรรค์ <coughs> ใช่ค่ะอยากรู้วิธีที่ถูกต้องค่ะ มันแพงอะศาสตร์เนี้ยเพราะว่ารู้ทีเดียวไปใช้ได้ทั้งชาติเลยนะแล้วนี่ก็คือเขาเรียกว่ารากของหรือต้นตอของปัญญานะจะบอกไว้ให้ แพงอะดู ประมูลไหมประมูลไหมว่าคลาสนี้ควรจะราคาเท่าไหร่ <laughs> ประมูลปะล่ะ เอาปุดะ เออไหมมีอย่างนี้ด้วยเว้ย เอาปะล่ะประมูลไหมว่าคลาสนี้มันควรราคาเท่าไหร่ ดึกอะดุมันดึก อยากจะให้ทุกคนเป็นตัวเบาเลยหายใจโล่งโปร่งสบายไปถึงตูดเลยจริง พูดจริงเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าการนั่งสมาธิเนี่ยคือของแพงแพงมาก จริงสัตว์ฉัน แพงเหลือเกินนะลูก บางคนก็เรียกว่า ไม่ได้ทำสิ่งนี้นะทั้งชาติก็ไม่แตะแตะปัญญาไม่ได้เลยคนละคลื่นจริงๆใช่ไหมล่ะ สมาธิ อาหิอาหิ <laughs> นั่งสมาธิอะไรเนี่ย เคยดูไลฟ์เก่าคุณครูค่ะสมาธิไม่เหมือน เคยดูไลฟ์เก่าคุณครูค่ะสมาธิไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆชอบชอบชอบ สมาธิแบบใหม่ จูนสมาธิยุคใหม่เออ จูนสมาธิยุคใหม่ นั่งจูนยุคใหม่ <laughs> นั่งจูนยุคใหม่ไปไพศาล เอาอะไรดีลูก สมาธิกับความดักไพศาลคือคำว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้ชื่อคลาสไม่เท่อะเข้าใจปะสมาธิอะ <laughs> แต่ว่าทุกคนก็คงอยากจะรู้ไงว่าสอนอะไรก็คงต้องมีคำว่าสมาธิใช่ไหมล่ะ จูนยังไง จูนสมาธิยังไง ไปไพศาล เออ เป็นอะไรกับไพศาล อะไรดีด่ะอะไรดีด่ะ นั่งสมาหาสวรรค์ ไปเรื่อย นั่งสมาธิ มั่งคั่งนั่ง จิตมั่งคั่งนั่งสมาธิ <laughs> อะไร <coughs> แต่ละคนดูนั่งสมาธิไปสวรรค์เลยทีเดียวจะบ้าเด้อ เขาก็ไม่กล้านั่งกันหมดเดี๋ยวนึกว่านั่งแล้วก็ bye bye ไปเลยลูก bye bye จูนไงจูนดากอย เออมีอีกไหมมีอีกไหมส่งมาอีกคุณครูชอบอ่านสนุก สมาธิ นั่งสมาธิ จูน จูนคลื่นจักรวาล จูนซอส ด้วยการนั่งสมาธิเออ นั่งสมาธิไปจูนซอสไป ใครมีไอเดียบ้างพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยแล้วก็ แล้วก็ ให้ให้ประมูลเท่าไหร่ประมูลราคาเท่าไหร่ประมูลราคาเท่าไหร่ ชาร์จมันแพงอ่ะดู ต้องดักหมื่นดักหมื่นอัพ คลาสจูนจิตชีวิตมั่งคั่งนี่ นั่งสมาธิ เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ใครใครอยากดูเรือตรงไหนอีกบ้างไหม มีใครอยากดูเรืออะไรตรงไหนอีกไหม เด็กๆทุกคน ไม่รู้ว่านอกเรือเนี่ยเขาเรียกว่าลมแดงหรือเปล่าเนาะ จูนสมาธิชีวิตมั่งคั่ง มีอันไหนอีกอะ สมาธิ นึกไม่ออกละอ้าว ก็ยังไงดีอะเราจะเปิดเลยเหรอแต่ของแพงอะดีดู ดูเลยว่าแพงศาสตร์มันแพงอะดูต้นตอของปัญญาทั้งหลาย ก็เริ่มต้นจากสมาธินี่แหละและสมาธินี่คือนั่งทุกวันนะ บอกไว้ก่อน สมาธิเนี่ยคือทำกันทุกวันเหมือนเหมือนมีลมหายใจก็มีกันทุกวันเนี่ยนะเข้าใจปะล่ะ เออ เออ yes อ้าวรักทุกคนเลย ไปแล้ววันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งคิดก่อนแล้วกันชื่อคลาสอะไรเนาะใครอยากจะลงคลาสสมาธิ ก็เดี๋ยวรอดูในไลฟ์แล้วกันนะลูกนะอาจจะมีสอนก็ได้เพราะว่าเด็กๆก็ถึงคงถึงเวลาให้ทุกคนได้รู้แล้วมั้ง เพราะว่าศาสตร์นี้ก็ไพศาล ใจบุตร ศาสตร์นี้ก็พาไปไพศาล พาไปพันไส้ มีอะไรจะคุยอีกไหม ฮะ ไม่มีใครถามอะไรคุณครูไปแล้วนะ อันนี้รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็อวยพรทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกันและมิตรที่งดงามแล้ว ทวนทวนมันย้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวี่ทุกวันนะเออ ขอให้ทุกคนได้สนุกสนานกับการใช้ชีวิตนะ <laughs> ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอ ฟินกับซอสผ่านสมาธิเออ เออ เน็ตมันหลุดอีกแล้วใช่ไหมเด็กๆทุกคนชุดครูเป็นความดักไม่ไหวเอ้ยเพราะทุกคนเห็นความดักผ่านคุณครู ก็มันมาจากความดักในตัวทุกคนนะ เออวันนี้คุณครูก็ง่วงง่วงนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้ก็มาด้วยดักเนาะแล้วก็ นั่นแหละของแพงๆก็คือ ก็เรียกว่าอย่าไปส่งต่อสิ่งที่เราไม่ชอบต่อเข้าใจปะเพราะของแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่า ออกไปแล้วปุ๊บก็คือยาวไปเลยเห็นไหมสารที่เราส่งไปเนาะเห็นไหมทุกอย่างมีแรงกระเพื่อมเสมอเห็นไหมก็เรียกว่าผลกรรมของเรานั่นเองเนาะ เพราะนั้นก็มีสติรู้ตัวเสมอนะไม่ว่าเราจะพูดเรื่องคนอื่นหรือเรื่องใครก็ตามนะดูหรือว่าไปดูข่าวอะไรนู่นนี่นั่นนะพูดถึงเรื่องคนอื่นก็เข้าตัวเองทั้งนั้นเห็นไหมล่ะเพราะนั้นต้องมีสติรู้ตัวนะ อ่าแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องขำนะเพราะว่าชีวิตของคุณก็คงไม่ขำแบบนั้นนะเวลาได้เจอเข้าใจปะล่ะ รักทุกคนไปเด้อไปเด้อ บ๊ายบาย จากจู เจอกันในคัด Love Series เร็วๆนี้จะมีสอน Love Series นะจ๊ะแล้วก็ไปถูกไปขุกขุกทวนกันเยอะๆนะแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งให้โปรไป โปรตรุษจีนนะก็รีบไปลงกันเองนะจ๊ะดู อืม <coughs> ฮาโดยไงดูเจ้ากวาง เจ้าอาลีเจ้านาตพินสวัสดีทุกคนเลยเจ้าบอลสวัสดีดู เจ้าสุจินนัทธิดา อ่านาลงสวัสดีจ้ะคุณสานิตคุณธรรมชาติคุณบัวลอง ดาร์ก จูนสมาธิเปิดรับความเบิกบานสร้างต้นกำเนิดของดีอ้าวรู้แต่ละคน ไหนมีอะไรจะคุยกับคุณครูไหม เรามีอะไรต้องคุยกันไหม <laughs> คุณครูไลฟ์เนี่ยไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเหมือนกันเนี่ย ง่วงง่วงไม่ไหวไปไปซ่าน ดักทุกคนนะ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เออเห็นไหมอยากรู้ไหมว่าเราสามารถควบคุมวิธีที่คนอื่น treat เราได้ด้วยอู้หรือว่าเราจะลดพฤติกรรมที่ไม่ฟินขอมดูได้ยังไง อืมมีหมดเลยใน Love Series เนาะทุกความสัมพันธ์เลยโคตรฟิน ชอบอะสนุกอะ <coughs> ดัก ไปแล้วไปแล้ว เจอกันอีกนะ